สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะพาทุกคนมาเดินเที่ยวที่สนามหลวง2นะคะ ตลาดต้นไม้ มีให้ช้อปปิ้งมากมายนะคะ รวมถึงเสื้อผ้ากระเป๋ามือสองเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แต่เยอะที่สุดก็คือต้นไม้นะคะ ทุกคนมาที่นี่ได้เลยค่ะ เราจะนั่งรถเมล์สาย 91 กนะคะ ป้ายรถเมล์จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะคะ ทุกคนเราจะรออยู่ตรงนั้นนะคะ รถเมล์ 91 กจะเข้ามาถึงตลาดสนามหลวง2เลยค่ะ มาลงสุดสายเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ มาถึงแน่นอนค่ะ 91 กนะคะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นบรรยากาศสบายๆ พาทุกคนมาเดินเที่ยวที่ตลาดสนามหลวง2นะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะทุกคน นี่คือแหล่งรวมต้นไม้ของประดับตกแต่งสวนนะคะ มีต้นไม้หลากหลายให้เราได้เลือกซื้อเลือกช้อปปิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวหรือไม้ประดับไม้ฟอกอากาศก็มีเยอะแยะนะคะ รวมถึงกระถางต้นไม้นะคะ ปุ๋ย หรือจะเป็นเมล็ดพันธุ์ก็มีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาซื้อต้นไม้เข้าห้องอีกแล้วนะคะ บรรยากาศสบายๆค่ะทุกคน พาทุกคนมาซื้อต้นไม้นะคะ ชิลๆกับเที่ยวกินรีวิว